แกง แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
ปลาดุก
แกงเผ็ดปลาดุกอ๋อ
ว่า
เอ๊ะผมไม่เคยได้ยินนะแกงเผ็ดปลาดุกนี่ทำยังไงเนาะนี่
ทำให้ดู
โอ้ครั้งแรกนี่ผมไม่เคยได้ยินชื่อว่าแกงเผ็ด แกงเผ็ดยังไงวะแกง
ผัดเผ็ด
มีแต่ผัดเผ็ดเนาะ
คล้ายๆผัดเผ็ด
มันคล้ายๆผัดเผ็ด ผัด ผมได้ยินแต่เคยได้ยินแต่ผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้แกงเผ็ดปลาดุกครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้ ลุงแกเด็ดใบกะเพราให้ครับ ไม่เคยเห็นเนาะจะรอชมดูว่าเป็นยังไง แบบไหนเนาะ แกงเผ็ดปลาดุก แซ่บๆนี่ อันนี้ปลาดุกผมทำให้เรียบร้อยแล้ว มะเขือพี่น้อง จะรอดูเชฟ แกงเผ็ดปลาดุก จะออกมาหน้าตาแบบไหน รสชาติแบบไหนไม่เคยกินครับพี่น้อง ลองรอชมครับรอชม รอชมรอชม
ทายใช่เสื้อ
รอชมว่าจะแซ่บบ่ อันนี้ก็ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยครับพริกแกงพี่อะไร มีไอ้นี่ด้วย กระชงกระชายใบกะเพราเรียบร้อยครับ พริกจะไม่ตำครับเอาแบบซอยเอา รอชมครับ เราก็จะมี เมื่อกี้เมนูอะไรเมนู อะไรเมื่อกี้ อะไรแกงเผ็ดปลาดุก แล้วก็จะอีกเมนูหนึ่งก็จะต้ม ปลาช่อนใส่ ใบออมครับพี่น้องหอมๆอยู่ในคือเก่าเด้อพี่น้อง ต้มปลาใส่ใบออมครับ กินข้าวฮ้อนๆมีแห้งอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง จะมีสองเมนูครับวันนี้สองเมนู อะไรแกงอะไรนะแกงเผ็ด ปลาดุก หอมๆแซ่บๆพี่น้อง กับต้มปลาช่อนใส่ออมหอมๆ อันนี้ก็เริ่มคั่วพริกแกงครับคั่วพริกแกงก่อนครับคั่วพริกแกงก่อนหอมๆพี่น้อง
เฮ้ยดีใจ
คั่วพริกแกงหอมๆพี่น้อง เอา ปลาดุกลงไปเนาะผมไม่เคยเห็นนะ จะลองดูว่านี่ว่ารสชาติจะแซ่บขนาดไหน แกงเผ็ดปลาดุก โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง
นี่ครับผัดเผ็ดบ้านเราครับ
หอมพริกแกงครับพี่น้อง
โอ้
เจ๊ผมก็เดาเลยว่ะ
มารอเดี๋ยวรอชมครับรอชมครับว่าแกงเผ็ดปลาดุก สิเป็นจังไหนพี่น้อง แต่กลิ่นนี่โชยมาแบบหอมๆนะครับหอมพริกแกงครับ
โอ้
เดี๋ยวแล้วก็
พูดไอ้น้องรุยซะ
ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราเอาพี่น้อง
ว้านึกหรอ
หอมๆพี่น้อง
แต่ว่าก็มัน
ที่
หอมๆอยู่นั่นคือเก่าเลยพี่น้อง
จะรู้หรอ
นี่บัดรุกลมเกิน
ที่จะรู้หรอ
นี่ได้
เมนูเด็ดเย็นนี้ค่ำคืนนี้ อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง เนี่ยเมื่อคืนฝนตกก็ได้ปลามา นี่แหละ
เราอะ
อยู่บ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละครับ หากินง่าย
ขึ้นมาดิ
อยากกินอะไรก็ได้กินครับพี่น้อง
น่าจะเป็นเนี่ยดิ
โอ้หอมพริกแกงครับพี่น้องหอมพริกแกงครับ หอมๆเลยครับพี่น้อง ไม่มีกะทิครับไม่ได้ จัดกะทิมาก็เลยแบบเอาแบบ ผัดอะไรจะเรียกอะไร แกงเผ็ด แกงเผ็ดปลาดุกแซ่บๆยังไม่เคยชิมนะครับเดี๋ยวจะรอชิมดู มีเชฟมาจากไกลเลยครับมาทำให้กินครับวันนี้ เดี๋ยวหุงข้าวกินข้าวร้อนๆพอมีแห้งพี่น้อง
รู้ว่ะ
โอ้เสียดายไม่มีกะทิเนาะกะทินัวๆนี่แซ่บเลยนะพี่น้องนี่ จากผมนึกภาพไปนะถ้ามีกะทินัวๆเลยแซ่บๆพี่น้อง กะทิใส่จักหน่อย หอมปลาเด็กนะ หยอดปลาเด็กใส่สักหน่อย แซ่บๆพี่น้อง
ไป
พัด ปิดฝาไว้ครับกึบมารอยปลาดุกเปื่อยก่อน ตำพริกกระเทียมกระชายใส่สักหน่อยพี่น้อง
เนี่ยนะพอมันลุก
ตำพริกกระเทียมกระชายครับพี่น้อง น้องเต็มเครื่องครับพี่น้องเต็มเครื่องต้มปลาครับพี่น้อง ต้มปลาแซ่บๆใส่ใบออมหอมๆพี่น้อง
ไปถูกไปเลย
แซ่บๆแกงเผ็ดปลาดุกครับพี่น้อง หอมๆพี่น้อง เนี่ยแกงเผ็ดปลาดุกแกง
เธอรู้
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
เธอรู้
ยังไม่เคยกินครับพี่น้องเป็นแต่แซ่บพี่น้องหอมๆพี่น้อง อยู่นะคือเก่า อันนี้เครื่องเตรียมต้มปลาครับต้มปลาใส่ออมหอมๆพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆพี่น้องอยู่นะคือเก่าเด้อพี่น้อง
ต้องรีบมีวะ
พี่น้องสุดแล้วครับพี่น้อง แกงเผ็ดปลาดุกครับพี่น้อง เนื้อหอมๆพี่น้อง
ใส่ไรปก
ใส่หลายหอมหลายเลยเหรอ
พอละมั้ง
พอแล้วประมาณนี้ คือหอมๆพี่น้องตักตอนในพี่น้องเบิ้งแน่พี่น้อง หอมครับพี่น้องนะดูตอนไหนครับพี่น้องดูตอนหน่อย ดูตอนปลาดุกหน่อยเปื่อยๆพี่น้อง เน้นๆพี่น้อง หอมครับพี่น้อง น้ำลายไหลเลยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง อยู่นะคือเก่าเด้อพี่น้อง มามามา
ของมึงเอามา
แซ่บๆพี่น้อง ปลาดุกเปื่อยๆครับพี่น้องหอมครับพี่น้องหอมๆพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง
อยากจะตีวินเอง
มาไปเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง แกงเผ็ดปลาดุกพี่น้อง มันก็ แบบจะคล้ายๆเหมือนผัดปลาดุกกันแหละแต่มันไม่ใช่มันเป็นแกงครับพี่น้อง แกงเผ็ดปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกเนื้อเปื่อยๆครับแซ่บๆพี่น้อง
เรามาปิ
แกงเผ็ดปลาดุกครับพี่น้อง กินข้าวฮ้อนๆพอมีเฮงเด้อพี่น้องนะ ปลาดุกเปื่อยๆเลยครับเน้นครับพี่น้อง แซ่บคักรสจัดรสเด็ดครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้องต้มปลาจ้า หอมๆพี่น้องต้มปลาใส่ผักอีออมครับหอมๆแซ่บๆพี่น้อง
ตู้ตี
ใส่ปลาลงไปเลยพี่น้องหอมๆพี่น้องอยู่นะคือเก่าเด้อพี่น้อง ต้มปลาครับพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องครับต้มปลาสุดแล้วครับพี่น้องต้มปลาใส่ใบอีออมครับหอมๆพี่น้องอยู่นะคือเก่าเด้อพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องหอมๆพี่น้อง เปื่อยแล้วครับพี่น้องเปื่อยแล้วครับ ต้มปลาเปื่อยๆแซ่บๆพี่น้อง หอมใบออมหอมปลาแดกครับพี่น้อง นะ ปลาเปื่อยๆเน้นๆครับพี่น้อง ซูมใกล้ๆเลยพี่น้องใกล้ๆเลยครับปลาดุกครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง เปื่อยๆครับพี่น้องหอมใบออมครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับพี่น้องเน้นๆเลยครับพี่น้องเน้นๆเลยครับพี่น้อง เปื่อยๆครับพี่น้อง กินข้าวฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะเปื่อยๆเนาะพี่น้องอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้อง มีแกงเผ็ดปลาดุกครับพี่น้องแกงเผ็ดปลาดุกครับ ต้มปลาใส่ใบออมครับเน้นๆหอมๆครับพี่น้องอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้อง ปลาดุกเปื่อยๆไปคอ แซ่บๆพี่น้อง